ท่ามกลางความสนุกสุดเหวี่ยงของงานภูเก็ตคาร์นิวัล จู่ๆเสียงสวดมนต์ก็ดังขึ้นกลางขบวนแห่ พระรูปหนึ่งยืนนิ่งบนถนนที่เต็มไปด้วยแสงสีก่อนที่จะถูกกลุ่มชายชุดดำลากหายไปในเงามืด เกิดอะไรขึ้นกันแน่ การกระทำของพระรูปนั้นคือสัญญาณเตือน หรือคือการท้าทายพลังงานโบราณที่กำลังหลับไหลอยู่ใต้เกาะภูเก็ต คุณจะได้รู้เรื่องราวเบื้องหลังความอลหม่านครั้งนี้ สิ่งที่คุณเห็นอาจไม่ใช่ทั้งหมด ติดตามชมเรื่องราวเต็มได้ในขบวนพาเหรดที่จบลงด้วยความเงียบสงบที่เปลี่ยนไป คุณจะกล้าดูจนจบไหม มนต์ขลังกลางขบวนแห่ภูเก็ต ดวงอาทิตย์ยามบ่ายคล้อยต่ำเหนือหาด Patong อากาศร้อนอบอ้าวแต่ผู้คนเบียดเสียดเต็มสองข้างทาง เสียงกลองและแตรดังกึกก้องไปทั่ว นั่นคือขบวนพาเหรดคาร์นิวัลประจำปีของภูเก็ต สีสันฉูดฉาดบาดตาของชุดและรถแห่ ความคึกคักเบิกบานของผู้คนที่ส่งเสียงเชียร์ แล้วเสียงหนึ่งก็แทรกขึ้นมา มันเป็นเสียงที่แผ่วเบาแต่เจาะลึก เป็นเสียงสวดมนต์ พระรูปหนึ่งยืนอยู่กลางถนน จีวรสีส้มของท่านดูโดดเด่นตัดกับฉากหลังที่เต็มไปด้วยสีสันโลกี้ ท่านพนมมือ ดวงตาปิดสนิท ริมฝีปากขยับสวดบทสวดโบราณ เสียงนั้นเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ มันไม่เข้ากับจังหวะของดนตรีคาร์นิวัลเลย ความสับสนเริ่มปรากฏบนใบหน้าของผู้คน รถแห่คันหนึ่งที่ประดับประดาด้วยปีศาจทะเลสีฟ้าเข้มกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ พระรูปนั้นยังคงยืนนิ่ง เสียงสวดมนต์ของท่านเหมือนคลื่นที่พยายามจะกลืนกินเสียงโห่ร้องและเสียงดนตรี กลิ่นธูปและดอกไม้แห้งเริ่มลอยมาแทนที่กลิ่นน้ำหอมและเหงื่อไคล ความศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่คาดคิดกำลังปะทะกับความสนุกสนาน ชายคนหนึ่งในชุดแฟนซีสีทองอร่ามเดินออกจากขบวน เขาทำหน้าไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด เขาเดินตรงเข้าไปหาพระ มือของเขายื่นออกไปราวกับจะฉุดกระชาก แต่แล้ว ทันใดนั้น พระรูปนั้นก็ลืมตาขึ้น ดวงตาของท่านเป็นประกาย มันไม่ได้แสดงความโกรธ แต่เป็นความว่างเปล่าที่เย็นเยือก ก่อนที่มือของชายคนนั้นจะแตะถึงจีวร เสียงสวดมนต์ก็เปลี่ยนไป มันไม่ได้สงบอีกต่อไป มันกลายเป็นเสียงที่สั่นสะเทือนในออกอภาษาที่ใช้โบราณจนแทบจะไม่มีใครเข้าใจ แต่ทุกคนรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่าง มันหนักอึ้ง กดดัน ความเงียบเข้าปกคลุมชั่วขณะ เสียงดนตรีทั้งหมดหยุดลง ทุกคนมองไปที่พระรูปนั้น จากนั้น ชายในชุดทองก็ล้มลง ไม่ใช่การล้มแบบปกติ แต่เหมือนถูกมองไม่เห็นผลักอย่างรุนแรง เขาไม่ได้ส่งเสียงใดๆ เพียงแค่ล้มและนอนนิ่งอยู่บนพื้นถนน สีสันรอบตัวพลันดูมืดลง อากาศเย็นวาบขึ้นมาทั้งที่แดดยังจัดจ้า พระรูปนั้นยังคงสวดมนต์ต่อไป ท่านไม่สนใจชายที่นอนอยู่ ไม่สนใจผู้คนที่เริ่มหวาดกลัวและถอยห่าง รถแห่ปีศาจทะเลดูเหมือนจะสั่นไหวเล็กน้อย รูปปั้นปีศาจบนรถดูเหมือนจะจ้องมองลงมา ใบหน้าของมันดูจริงจังขึ้นมาอย่างน่าประหลาด ทันใดนั้น มีกลุ่มคนชุดดำปรากฏขึ้นจากฝูงชน พวกเขาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและเป็นระเบียบ ราวกับเป็นเงาที่ถูกสั่งให้ทำหน้าที่ พวกเขาวิ่งเข้าไปหาพระรูปนั้น ไม่มีคำพูดใดๆ พวกเขาคว้าแขนของท่าน ความพยายามที่จะดึงท่านออกจากจุดนั้น แต่พระรูปนั้นไม่ได้ขัดขืน ท่านยังคงสวดมนต์ต่อไป เสียงสวดมนต์ยังคงดังและทรงพลัง ขณะที่ถูกลากออกไป จีวรของท่านเสียดสีกับพื้นคอนกรีต ใบหน้าของท่านยังคงสงบนิ่ง ดวงตาที่เปิดอยู่จ้องมองไปยังท้องฟ้าเบื้องบน ขบวนพาเหรดที่เคยคึกคักบัดนี้เต็มไปด้วยความหวาดผวา คนกลุ่มชุดดำลากพระรูปนั้นหายลับไปในซอกตึกมืดๆข้างทาง เสียงสวดมนต์แผ่วลง และหายไปในที่สุด ความเงียบยังคงอยู่ แต่ไม่นาน ชายในชุดทองก็ลุกขึ้น เขาดูสับสน เขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เขามองไปรอบๆ จากนั้นเขาก็สั่งให้วงดนตรีเล่นต่อ เสียงกลองและแตรกลับมาดังอีกครั้ง ดังขึ้น ดังขึ้นกว่าเดิม ราวกับพยายามกลบฝังทุกสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ความรู้สึกเย็นเยือกยังคงเกาะกุมจิตใจผู้คน และบนพื้นถนนที่พระรูปนั้นเคยยืน มีรอยไม่เป็นรูปวงกลมจางๆ ไม่มีใครกล้าแตะต้อง มันเป็นเครื่องหมายของการปะทะระหว่างสองโลก โลกของความสนุกสนานฉาบฉวย กับโลกของพลังงานที่เก่าแก่และลึกลับ ขบวนพาเหรดยังคงดำเนินต่อไปอย่างทุลักทุเล แต่ไม่มีใครเต้นรำด้วยความเบิกบานใจอีกแล้ว สายตาของทุกคนยังคงมองไปยังซอกตึกที่มืดมิดนั้น พวกเขาต่างรู้สึก ว่าการหยุดชะงักนั้นเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ไม่ใช่จุดสิ้นสุด อะไรบางอย่างได้ตื่นขึ้นมาแล้ว กลางเทศกาลแห่งสีสัน และมันยังคงรออยู่ รอเวลาที่จะปรากฏอีกครั้ง เงาที่ตามมา ความตื่นตระหนกแผ่ซ่านไปทั่วฝูงชนเหมือนไฟลามทุ่ง ไม่มีใครกล้าพูดออกมาดังๆ แต่ทุกคนรับรู้ถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้น เสียงเพลงที่ดังกลบเกลื่อนกลับยิ่งทำให้บรรยากาศอึดอัดมากขึ้น มันดูเป็นการเสแสร้ง เป็นการพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะกลับสู่ความปกติที่เพิ่งถูกทำลายลง ขบวนรถแห่ยังคงเคลื่อนตัวต่อไป ช้าลง ไม่มั่นคง เหมือนสัตว์ร้ายที่บาดเจ็บ รถแห่ปีศาจทะเลที่เพิ่งผ่านจุดเกิดเหตุไปเมื่อครู่ ดูเหมือนจะมีฝุ่นผงเกาะอยู่มากกว่าปกติ รูปปั้นปีศาจสีฟ้าเข้มบนรถ ดวงตาของมันที่เคยดูไร้ชีวิต บัดนี้ดูเหมือนจะมีความลึกบางอย่างซ่อนอยู่ ผู้คนที่ยืนอยู่ใกล้จุดที่พระถูกลากตัวไป ต่างพยายามถอยห่าง ราวกับพื้นตรงนั้นมีความร้อนแผ่ออกมา แต่สิ่งที่พวกเขาสัมผัสได้คือความเย็นเยือกที่ไม่เข้ากับสภาพอากาศเขตร้อน ความรู้สึกนี้ไม่ใช่แค่ภายนอก มันแทรกซึมเข้าไปในกระดูก ในความคิด ชายในชุดทองผู้สั่งการให้เดินหน้าต่อ แม้ใบหน้าของเขาจะพยายามคงรอยยิ้มไว้ แต่ดวงตาของเขากลับกวาดมองซอกตึกที่พระหายไปอย่างถี่ถ้วน ความมั่นใจในตนเองของเขาถูกสั่นคลอนอย่างรุนแรง เขาไม่ได้กลัวพระ แต่เขากลัวสิ่งที่พระรูปนั้นปลดปล่อยออกมา หรือสิ่งที่พระรูปนั้นเตือน เหตุการณ์นี้ไม่ควรเกิดขึ้นในงานคาร์นิวัล งานที่ถูกออกแบบมาเพื่อปลดปล่อย เพื่อความสนุกสนานไร้ขีดจำกัด ไม่ใช่เพื่อความศักดิ์สิทธิ์ที่น่าขนลุก เมื่อขบวนแห่ชุดต่อไปเคลื่อนเข้ามาแทนที่ ผู้คนเริ่มผ่อนคลายลงเล็กน้อย เสียงหัวเราะเริ่มกลับมา แต่ก็เป็นเสียงหัวเราะที่ฟังดูฝืนๆ เหมือนฟองสบู่ที่พร้อมจะแตกสลายได้ทุกเมื่อ ป้าสมจิตแม่ค้าขายน้ำมะพร้าวที่ตั้งร้านอยู่ริมถนน เธอเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด มือของเธอสั่นจนแทบจะจับมีดปอกมะพร้าวไม่ได้ เธอไม่ใช่คนภูเก็ตดั้งเดิม แต่เธออยู่มานานพอที่จะรู้ว่า พลังงานบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมโบราณและความเชื่อท้องถิ่นนั้น ไม่ควรถูกรบกวน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองที่ไร้สติเช่นนี้ เธอจำรอยไหม้รูปวงกลมจางๆบนพื้นถนนได้ มันไม่ใช่รอยไหม้จากไฟ แต่เป็นรอยไหม้ที่เหมือนพลังงานได้เผาไหม้โมเลกุลของพื้นผิวถนน มันดูเหมือนเครื่องหมายที่ถูกทิ้งไว้ เป็นสัญลักษณ์เตือนภัย เธอตัดสินใจที่จะปิดร้าน แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาทำเงิน เธอกล่าวกับลูกสาวเสียงเบา กลับบ้านเถอะลูกอะไรบางอย่างไม่ถูกต้อง ลูกสาวของเธอไม่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด แต่สัมผัสได้ถึงความวิตกกังวลของแม่ และกลิ่นที่เปลี่ยนไปในอากาศ มันไม่ใช่กลิ่นหอมของดอกไม้ไฟหรืออาหาร แต่เป็นกลิ่นคล้ายโอโซนหลังฟ้าผ่า ผสมกับกลิ่นดินเปียกในคืนเดือนมืด ในซอกตึกมืดที่พระถูกลากเข้าไป ความมืดมิดกลืนกินแสงแดดภายนอกจนหมดสิ้น กลุ่มคนชุดดำได้ปล่อยพระรูปนั้นลงอย่างนุ่มนวล พวกเขาไม่ได้แสดงความรุนแรง แต่การกระทำของพวกเขามีความเด็ดขาดและเงียบเชียบ พระรูปนั้นทรุดตัวลงนั่งกับพื้น ยังคงอยู่ในท่าสงบ เสียงสวดมนต์ที่เงียบลงไปเมื่อครู่ บัดนี้เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่เป็นเสียงที่เบากว่า แผ่วกว่า เหมือนเสียงกระซิบที่กำลังปลอบโยนบางสิ่ง หัวหน้ากลุ่มคนชุดดำ ชายร่างใหญ่ ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยสักที่ดูคล้ายกับยันโบราณ เขาย่อตัวลง พูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลอย่างไม่น่าเชื่อ ท่านอาจารย์เราจำเป็นต้องพาท่านออกจากที่นี่ พระรูปนั้นลืมตาขึ้นอีกครั้ง ดวงตาของท่านไม่ได้มองไปที่หัวหน้ากลุ่มชุดดำ แต่มองทะลุผ่านเขาไป มองไปยังผนังตึกที่เต็มไปด้วยมอสและราดำ มันตื่นแล้ว พระกล่าวเสียงแผ่วเบา คำพูดของท่านไม่ใช่คำถาม แต่เป็นการยืนยัน หัวหน้ากลุ่มชุดดำพยักหน้าอย่างช้าๆ เราทราบดีแต่เราไม่คาดคิดว่าท่านจะเร่งเวลาของมัน ความสนุกสนานที่เกินขอบเขตนั้น พระรูปนั้นตอบ คือเชื้อเพลิงชั้นดีที่สุด เราต้องกลบ มัน เราต้องให้งานดำเนินต่อไป หัวหน้าชุดดำกล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น เพื่อไม่ให้มันกล้าปรากฏ พระรูปนั้นส่ายศีรษะเบาๆ พวกเจ้าเข้าใจผิด มันไม่ได้ต้องการการอนุญาต มันมาเพื่อทวงคืน คำพูดของพระธรรมให้ความเงียบในซอกตึกหนักอึ้งขึ้นไปอีก กลุ่มคนชุดดำต่างยืนนิ่ง ความหวาดกลัวและความเคารพปะปนกันในแววตาของพวกเขา พวกเขาคือผู้พิทักษ์ความลับของเกาะ พวกเขาคือคนที่รู้ว่าภายใต้ความเจริญรุ่งเรืองและการท่องเที่ยว ยังมีอำนาจโบราณที่หลับไหลอยู่ และคาร์นิวัลนี้ ด้วยความเบิกบานที่ไม่ยับยั้ง ด้วยการแต่งกายที่ล้อเลียนภูตผีและปีศาจ มันคือการเชื้อเชิญที่ทรงพลังที่สุด บนถนนใหญ่ ขบวนพาเหรดได้เคลื่อนตัวต่อไปไกลแล้ว แต่ร่องรอยของการขัดจังหวะยังคงอยู่ ชายในชุดทองพยายามนำพาความสนใจกลับไปยังความรื่นเริง เขาเต้นรำอย่างบ้าคลั่งบนรถแห่ของเขา ส่งเสียงเชียร์ที่ดังเกินจริง แต่แล้ว เขาเหลือบไปเห็นบางสิ่ง ตรงมุมถนนที่พระถูกลากหายไป เงามืดรูปร่างประหลาดกำลังเคลื่อนไหว มันไม่ได้มาจากแสงแดด เพราะมันดูดกลืนแสงโดยรอบ รูปร่างของมันบิดเบี้ยว คล้ายกับคลื่นน้ำที่กำลังก่อตัวแต่เป็นสีดำสนิท มันไม่ได้เคลื่อนไหวด้วยการก้าวเดิน แต่ด้วยการเลื้อยอย่างช้าๆ เข้าใกล้รอยไม่รูปวงกลมบนพื้นถนน แล้ว เงารูปร่างบิดเบี้ยวนั้นก็หยุดนิ่ง มันเริ่มขยายตัว ช้าๆ เหมือนหมึกดำที่กำลังซึมซาบเข้าสู่กระดาษทราย ความเย็นเยือกที่เคยเป็นแค่ความรู้สึก บัดนี้กลายเป็นลมเย็นที่พัดโชยมา พัดผ่านผู้คนที่เพิ่งจะกลับมาหัวเราะได้อีกครั้ง เสียงเพลงของวงดนตรีที่กำลังบรรเลง เริ่มเพี้ยนเล็กน้อย เครื่องดนตรีทองเหลืองให้เสียงที่แหบแห้ง เหมือนถูกความชื้นกัดกร่อนอย่างกระทันหัน ชายในชุดทองหน้าซีดเผือด เขาหยุดเต้น รอยยิ้มแข็งค้างอยู่บนใบหน้า เขาจ้องมองไปยังเงาที่ขยายตัวนั้น เงาที่กำลังดูดซับพลังงานทั้งหมดของเทศกาล มันไม่ได้ทำเสียงใดๆ แต่ความเงียบของมัน ดังกว่าเสียงกลองพันใบ วินาทีนั้น เขาเข้าใจความหมายของคำว่าทวงคืน สิ่งที่กำลังจะมา ไม่ใช่แค่ความวุ่นวายเล็กน้อย แต่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เงาดำนั้นขยายใหญ่ขึ้น จนกระทั่งมันครอบคลุมรอยไม่ทั้งหมด แล้วมันก็หดตัวลงอย่างรวดเร็ว เหลือเพียงแค่ความว่างเปล่าบนพื้นถนน รอยไม่หายไปแล้ว แต่สิ่งที่ทิ้งไว้คือความรู้สึกว่ากำแพงได้พังทลายลง ความสนุกสนานที่เคยอัดแน่นเริ่มรั่วไหลออกไป ถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกแปลกแยกและไม่เป็นมิตร ไม่มีใครพูดถึงเงาดำนั้น แต่ทุกคนที่ได้เห็นรู้สึกถึงมัน มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจน ว่าสิ่งที่ถูกควบคุมไว้โดยกลุ่มคนชุดดำและพระรูปนั้น บัดนี้ได้เป็นอิสระแล้ว และมันได้เข้าร่วมขบวนพาเหรดแล้ว อย่างเงียบๆ อย่างมองไม่เห็น พร้อมที่จะแสดงตัวตนที่แท้จริง เมื่อขบวนแห่เข้าสู่ใจกลางเมือง ความมืดมิดก็เริ่มคืบคลานเข้ามาก่อนเวลาอันควร ไฟประดับตามรถแห่เริ่มกระพริบ แล้วก็ดับไป ไม่ใช่เพราะระบบขัดข้อง แต่เพราะบางสิ่งได้ขโมยแสงไป เสียงกรีดร้องที่เริ่มต้นขึ้น ไม่ใช่เสียงกรีดร้องแห่งความสนุกสนาน แต่เป็นเสียงกรีดร้องแห่งความหวาดกลัวที่แท้จริง เมื่อผู้คนเริ่มมองเห็น สิ่งที่อยู่เบื้องหลังหน้ากากและเครื่องแต่งกายที่พวกเขาใส่ คาร์นิวัลได้กลายเป็นสมรภูมิแล้ว ในซอกตึกมืด พระรูปนั้นลุกขึ้นยืน พาอาตมาไปที่ชายหาด ท่านสั่งด้วยน้ำเสียงที่สงบ เราต้องไปรักษาสมดุลที่นั่น หัวหน้ากลุ่มชุดดำทำหน้าตกใจ ท่านอาจารย์ที่นั่นคือจุดกำเนิด ใช่ พระตอบ ดวงตาของท่านเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น และมันคือจุดสิ้นสุด ถ้าเราไม่ไปภูเก็ตจะถูกกลืนกิน และกลุ่มคนชุดดำก็พาท่านหายไปในความมืดอีกครั้ง มุ่งหน้าไปยังทะเล ทิ้งไว้เบื้องหลังเมืองที่กำลังจมดิ่งลงสู่ความวุ่นวาย ที่ซึ่งปีศาจไม่ได้เป็นเพียงแค่หน้ากากอีกต่อไป แต่กำลังเดินอยู่บนท้องถนน ท่ามกลางเสียงเพลงที่ยังคงดัง แต่บัดนี้เป็นเพลงสวดแห่งความหายนะ เรื่องราวของคาร์นิวัลที่ถูกขัดจังหวะ ได้กลายเป็นเรื่องราวของการต่อสู้ระหว่างสองโลก และภูเก็ตกำลังเป็นเหยื่อของมัน มุ่งสู่ทะเล จุดกำเนิดและจุดสิ้นสุด การเดินทางของพระรูปนั้นและกลุ่มคนชุดดำเป็นไปอย่างเร่งรีบและเงียบเชียบ พวกเขาใช้เส้นทางลัดตามตรอกซอกซอยที่เต็มไปด้วยร้านค้าปิดร้าง กลิ่นอับชื้นของน้ำทะเลที่ตีคู่มากับกลิ่นเหม็นไม่จางๆ ความวุ่นวายจากขบวนแห่ที่ยังคงดำเนินไปอย่างบ้าคลั่งอยู่เบื้องหลัง บัดนี้ดูเหมือนจะห่างไกลออกไปคนละโลก พระรูปนั้นไม่ได้เดิน แต่ถูกประคองให้เคลื่อนที่ไปอย่างรวดเร็ว จีวรของท่านพลิ้วไหวตามแรงลมที่เริ่มพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ ราวกับเป็นการเตือนถึงพายุที่กำลังจะมาถึง หัวหน้ากลุ่มชุดดำหรือนายหินผู้มีรอยสักยันต์โบราณบนใบหน้า เดินนำหน้าอย่างระมัดระวัง ดวงตาของเขาสอดส่องไปทุกทิศทาง ไม่ได้มองหามนุษย์ แต่มองหาเงาที่เพิ่งเป็นอิสระ ท่านอาจารย์ นายหินกระซิบ เราจะใช้พิธีดับไฟที่ชายหาดเลยหรือขอรับ โดยไม่มียันผนึก พระรูปนั้นหันมามองเขาแวบหนึ่ง พิธีดับไฟจะไร้ผลในยามนี้ สิ่งที่เราเผชิญหน้าอยู่ไม่ใช่แค่พลังงานชั่วร้ายทั่วไป แต่เป็นจิตวิญญาณแห่งทะเลลึกที่ถูกปลุกด้วยความหลงระเริงและเสียงอึกทึก เราต้องใช้มนต์คลื่น เป็นการชดใช้มากกว่าการปราบปราม นายหินกลืนน้ำลายลงคออย่างฝืดเคือง มนต์คลื่นเป็นพิธีที่เก่าแก่และอันตรายที่สุดของเกาะ มันต้องใช้การสละบางสิ่งจากผู้ทำพิธีเอง และมักจะทิ้งร่องรอยของการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ เมื่อพวกเขาเข้าใกล้ชายหาด เสียงคลื่นที่สาดเริ่มดังขึ้น แต่เสียงนั้นฟังดูเกรี้ยวกราดและโกรธแค้น ไม่ใช่เสียงปลอบโยนที่คุ้นเคย แสงไฟจากเมืองส่องมาไม่ถึง ทำให้ชายหาดดูมืดมิดและกว้างใหญ่ราวกับปากเหว ทรายที่พวกเขาเหยียบเย็นเฉียบ และเปียกชื้นอย่างผิดปกติ ราวกับระดับน้ำทะเลได้สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เตรียมพิธี พระรูปนั้นกล่าวอย่างหนักแน่น เราไม่มีเวลา กลุ่มคนชุดดำรีบจัดเตรียมแท่นพิธีอย่างง่ายๆ ด้วยการวาดวงกลมบนทรายเปียก และวางเครื่องรางที่ทำจากเปลือกหอยและหินปะการังลงไป ทุกอย่างทำไปอย่างเงียบกริบและรวดเร็ว ราวกับแข่งกับเวลาที่กำลังหมดลง พระรูปนั้นเดินเข้าไปยืนอยู่กลางวงกลม หันหน้าออกไปยังมหาสมุทรสีดำที่ทอดยาวไร้ขอบเขต กลิ่นกำมะถันจางๆเริ่มลอยมาตามลม มันเป็นกลิ่นที่ไม่ควรมีอยู่ใกล้ทะเล เป็นกลิ่นของความร้อนที่ถูกกักเก็บ นายหิน พระรูปนั้นเรียก บอกให้ทุกคนยืนยันในเจตนา นายหินพยักหน้า และเขาก็พึมพำกับลูกน้องของเขาเป็นภาษาถิ่นโบราณที่แทบจะสาบสูญไปแล้ว เป็นการประกาศถึงความตั้งใจที่จะเผชิญหน้ากับอำนาจเหนือธรรมชาติ เมื่อพระรูปนั้นเริ่มสวดมนต์อีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่บทสวดที่ได้ยินบนถนน แต่เป็นทำนองที่ลึกและสั่นสะเทือน มันไม่ได้มาจากปากของท่านเท่านั้น แต่มาจากก้นบึ้งของจิตวิญญาณ คลื่นยักย้ายลูกหนึ่งซัดเข้าฝั่งอย่างรุนแรง สูงกว่าคลื่นปกติหลายเท่า มันซัดเครื่องรางที่วางไว้ใกล้ขอบวงกลมกระจัดกระจาย แต่วงกลมบนทรายกลับไม่ถูกทำลาย ราวกับมันถูกวาดด้วยพลังงานบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์ น้ำทะเลที่ซัดเข้ามาพุ่งเข้าใส่พระรูปนั้น จนจีวรของท่านเปียกชุ่ม แต่น้ำทะเลกลับดูเหมือนจะหยุดนิ่งเมื่อสัมผัสกับผิวกายของท่าน ปรากฏการณ์ที่ไม่อาจหาคำอธิบายได้ ขณะที่พิธีกำลังเข้มข้นขึ้น ในเมือง Patong ความวุ่นวายได้ถึงขีดสุดแล้ว เสียงกรีดร้องแห่งความหวาดกลัวกลบเสียงดนตรีคาร์นิวัลจนหมดสิ้น ไฟประดับตามรถแห่ดับมืดลงทั้งหมด เหลือเพียงแสงสลัวสลัวจากโคมไฟถนนที่กระพริบทีๆผู้คนเริ่มมองเห็นสิ่งที่อยู่รอบตัวพวกเขา ไม่ใช่แค่เงาดำที่เพิ่งหายไป แต่เป็นภาพลวงตาที่ซ้อนทับอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริง รถแห่ปีศาจทะเลที่เคยดูตลกขบขัน บัดนี้รูปปั้นปีศาจบนรถดูเหมือนจะขยับ ดวงตาของมันส่องแสงสีแดงจางๆ และสาหร่ายทะเลที่ประดับรถ ดูเหมือนจะยืดยาวออกมาเหมือนหนวดที่กำลังคว้าจับ ชายในชุดทองถูกทิ้งไว้เพียงลำพังบนรถแห่ สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เขากรีดร้องสั่งให้หยุดรถ แต่คนขับรถแห่ไม่ตอบสนอง เพราะคนขับได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของภาพลวงตาไปแล้ว ใบหน้าของเขาถูกปกคลุมด้วยเกล็ดสีเข้มและดวงตาที่ว่างเปล่าเหมือนปลาตาย ผู้คนเริ่มวิ่งหนี ไม่ใช่การวิ่งหนีอย่างสนุกสนาน แต่เป็นการวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอด แต่ถนนที่เต็มไปด้วยฝูงชนทำให้การหลบหนีเป็นไปได้ยาก และเงาที่มองไม่เห็นก็เริ่มเล่นงานพวกเขา ผู้คนที่อยู่ใกล้จุดที่เงาดำปรากฏตัวก่อนหน้านี้ เริ่มล้มลงโดยไม่มีสาเหตุ เมื่อล้มแล้ว พวกเขาไม่สามารถลุกขึ้นได้อีก ราวกับพลังชีวิตถูกสูบออกไปจากร่างกาย เหลือเพียงความว่างเปล่า ร่างกายของพวกเขาไม่ได้ถูกทำร้ายภายนอก แต่ความสุขและความสนุกสนานได้ถูกขโมยไปจากจิตวิญญาณ ใบหน้าของพวกเขาแสดงออกถึงความเบื่อหน่ายอย่างถึงที่สุดและความว่างเปล่าที่น่าสะพรึงกลัว พวกเขากลายเป็นเครื่องเตือนใจที่น่ากลัว ว่าการเฉลิมฉลองที่ไม่ยับยั้ง สามารถนำมาซึ่งการสูญเสียอย่างรุนแรงได้ กลับมาที่ชายหาด เสียงสวดมนต์ของพระรูปนั้นเข้มข้นขึ้นจนกลายเป็นเสียงร้องที่เกือบจะแตกสลาย แต่พลังของมันมหาศาล เหนือมหาสมุทรที่มืดมิด แสงสีฟ้าเรืองรองเริ่มก่อตัวขึ้น เป็นวงกว้าง แล้วมันก็รวมตัวกันเป็นรูปร่าง มันไม่ใช่รูปร่างที่ชัดเจน แต่เป็นภาพลวงตาของสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมา มีหนวดและดวงตานับไม่ถ้วน มันคือจิตวิญญาณแห่งทะเลลึกที่ถูกปลุกขึ้นมา มันคือต้นกำเนิดของความเชื่อและตำนานบนเกาะแห่งนี้ และมันกำลังโกรธที่ถูกรบกวน แสงสีฟ้าเรืองรองนั้นพุ่งตรงมายังวงกลมพิธีบนชายหาด เหมือนสายฟ้าที่กำลังจะเข้าทำลาย ถึงเวลาแล้ว พระรูปนั้นกล่าวเสียงแหบพร่า ท่านไม่ลังเล ท่านฉีกจีวรส่วนบนออก เผยให้เห็นรอยสักรูปคลื่นโบราณที่พันรอบลำตัวของท่าน เป็นรอยสักที่ถูกทำมาตั้งแต่เยาว์วัย เป็นการมอบกายแด่ทะเล ท่านยกมือขึ้น และเริ่มสวดมนต์บทสุดท้าย เป็นบทสวดที่อุทิศตนเองเพื่อเป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลก ทันใดนั้น เลือดก็เริ่มไหลออกมาจากรอยสักคลื่นบนร่างกายของท่าน ไม่ใช่การบาดเจ็บ แต่เหมือนการปลดปล่อยพลังงานที่ถูกกักเก็บไว้ตลอดชีวิต เลือดสีแดงเข้มไหลซึมลงบนทรายที่เปียกชื้น และแพร่กระจายไปทั่ววงกลมพิธี เมื่อเลือดสัมผัสกับทรายและน้ำทะเล วงกลมก็ลุกโชนด้วยเปลวไฟสีฟ้าที่เย็นเยือก เปลวไฟนั้นพุ่งขึ้นสูงเสียดฟ้า เข้าปะทะกับแสงสีฟ้าเรืองรองเหนือมหาสมุทร เกิดเสียงระเบิดที่เงียบเชียบ แต่ทรงพลังถึงขีดสุด เหมือนเสียงของความจริงที่ถูกเปิดเผย พลังงานทั้งสองเข้าห้ำหั่นกัน ทะเลเริ่มเดือดพล่าน คลื่นกลายเป็นกำแพงน้ำที่พุ่งชนฝั่งไม่หยุดหย่อน กลุ่มคนชุดดำต้องก้มลงกอดพื้นเพื่อต้านทานแรงลมและน้ำ แต่พวกเขายังคงยืนยันในจุดของตน พวกเขาคือสมดุลของเกาะ และพวกเขาจะไม่ถอย ที่ใจกลางวงกลม พระรูปนั้นทรุดลง รอยสักคลื่นบนตัวของท่านหายไปแล้ว เหลือไว้เพียงผิวหนังที่ขาวซีด พลังงานของท่านถูกใช้ไปจนหมดสิ้น แต่เปลวไฟสีฟ้ายังคงลุกโชน มันไม่ได้ทำลาย แต่มันกำลังผนึกและปลอบประโลม แสงสีฟ้าเรืองรองเหนือทะเลเริ่มจางหายไปอย่างช้าๆ มันไม่ได้ถูกทำลาย แต่ถูกขับกลับไปสู่ห้วงลึกที่มันจากมา เมื่อแสงสุดท้ายหายไป เสียงคลื่นก็กลับมาเป็นเสียงปกติ เสียงที่สงบและคุ้นเคย ความเงียบที่แท้จริงกลับมาเยือนชายหาด กลุ่มคนชุดดำค่อยๆลุกขึ้น พวกเขาเห็นพระรูปนั้นนอนนิ่งอยู่กลางวงกลมที่ยังมีกลิ่นโอโซนจางๆ นายหินเดินเข้าไปหาท่านอย่างช้าๆ ใบหน้าของเขาแสดงออกถึงความเศร้าโศกและความเคารพสูงสุด เขารู้ว่าการชดใช้ได้สำเร็จแล้ว แต่ราคาที่ต้องจ่ายนั้นยิ่งใหญ่ เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่ถูกผนึกไปจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ แต่เขารู้ว่าเกาะได้รับการปกป้องไว้ชั่วคราว จากนั้น เขาก็หันหน้าไปยังเมืองที่ยังคงมีเสียงกรีดร้องแว่วมา งานของพวกเขายังไม่จบ พวกเขาต้องกลับไปจัดการกับผลที่ตามมา และความว่างเปล่าที่ถูกทิ้งไว้ในจิตวิญญาณของผู้คนที่นั่น สิ่งที่เกิดขึ้นในคาร์นิวัลภูเก็ตนั้น จะกลายเป็นเพียงตำนานที่เล่าขานกันเบาๆ เรื่องราวของพระผู้เสียสละที่ถูกล่าไปจากถนน เพื่อกอบกู้เกาะ จากจิตวิญญาณแห่งทะเลลึกที่ถูกปลุกให้ตื่น และไม่มีใครรู้ว่า แสงสุดท้ายที่หายไปในมหาสมุทรจะรอเวลาที่จะกลับมาทวงคืนอีกครั้งเมื่อใด แต่ทุกคนรู้ว่า คาร์นิวัลในภูเก็ต จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป บทส่งท้าย ความเงียบสงบที่เปลี่ยนไป นายหินและกลุ่มคนชุดดำใช้เวลาอีกหลายชั่วโมงในการจัดการกับสิ่งที่หลงเหลือจากพิธีกรรมบนชายหาด พวกเขาประคองร่างที่อ่อนแรงของพระรูปนั้นกลับสู่ที่พักลับ ร่างของท่านยังคงมีชีวิต แต่พลังงานและความสง่างามที่เคยห่อหุ้มท่านได้จางหายไปจนเกือบหมดสิ้น ท่านได้กลายเป็นเพียงมนุษย์ที่อ่อนแออีกครั้ง พิธีมนต์คลื่นสำเร็จลุล่วง แต่ผลกระทบยังคงอยู่ ร่องรอยในเมือง เมื่อแสงแรกของวันรุ่งขึ้นสาดส่องมายังเมือง Patong ภาพที่ปรากฏต่อสายตาคือความเงียบที่บาดลึก ถนนที่เคยเต็มไปด้วยสีสันของคาร์นิวัลบัดนี้ว่างเปล่า มีเพียงซากปรักหักพังของการเฉลิมฉลองที่ถูกทิ้งไว้ รถแห่ปีศาจทะเลถูกพบจอดทิ้งไว้กลางสี่แยก รูปปั้นปีศาจดูไร้ชีวิตชีวาและถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นหนา เหมือนกับว่ามันไม่ได้เคลื่อนไหวมานานนับศตวรรษ ผู้คนในเมืองตื่นขึ้นมาพร้อมกับความทรงจำที่พร่ามัว พวกเขารู้สึกเหนื่อยล้าอย่างอธิบายไม่ได้ และมีความรู้สึกว่างเปล่าในจิตใจ หลายคนจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงสุดท้ายของคืนนั้น แต่ทุกคนรู้สึกได้ว่า ความสนุกสนานและความเบิกบานได้ถูกลดทอนลงอย่างถาวร ผู้ที่เคยหัวเราะเสียงดังที่สุด บัดนี้กลับเงียบขรึมและคิดมาก ผู้ที่เคยเต้นรำอย่างบ้าคลั่ง บัดนี้กลับเคลื่อนไหวอย่างช้าๆและระมัดระวัง ความรู้สึกหนักอึ้งได้เข้ามาแทนที่ความคึกคักที่เคยเป็นเอกลักษณ์ของเกาะ ความจริงที่ถูกซ่อน นายหินและกลุ่มคนของเขากระจายตัวไปทั่วเมือง พวกเขาไม่ได้สวมชุดดำอีกแล้ว แต่ทำหน้าที่เป็นคนงานทำความสะอาดและเจ้าหน้าที่เทศกิจ จัดการกับทุกสิ่งที่เป็นร่องรอยของความวุ่นวายเหนือธรรมชาติ พวกเขารวบรวมผู้คนที่ล้มลงและไม่สามารถลุกขึ้นได้อีก ส่งพวกเขาไปยังสถานบำบัดที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การดูแลของรัฐบาล แต่เป็นสถานที่ที่ดูแลโดยผู้พิทักษ์ความลับของเกาะ พวกเขาไม่ได้ป่วยกาย แต่จิตวิญญาณของพวกเขาต้องการการฟื้นฟูจากการถูกขโมยไป เหตุการณ์ทั้งหมดถูกสรุปว่าเป็นเหตุการณ์จลาจลเล็กน้อยเนื่องจากความมึนเมาและผู้คนที่มากเกินไป เรื่องราวของพระที่ถูกลากก็ถูกปัดตกไปเป็นเพียงความเข้าใจผิดของนักบวชที่เคร่งครัดเกินไป ความจริงที่ว่าจิตวิญญาณแห่งทะเลลึกเกือบจะกลืนกินเมือง ถูกกลบฝังไว้ภายใต้พรมของการท่องเที่ยวที่ต้องเดินหน้าต่อไป ชายหาดที่เปลี่ยนไป หลายวันผ่านไป ป้าสมจิตแม่ค้าขายน้ำมะพร้าว ตัดสินใจกลับมาเปิดร้านอีกครั้ง เธอไม่ได้ขายใกล้จุดเกิดเหตุอีกแล้ว แต่เธอมองไปยังชายหาด ชายหาดดูสงบ แต่มีความรู้สึกว่าพลังงานของมันเปลี่ยนไป คลื่นซัดเข้าฝั่งเป็นจังหวะที่สม่ำเสมอและนุ่มนวลมากกว่าเดิม เหมือนมีการกำหนดขอบเขตที่ชัดเจน ไม่มีความบ้าคลั่งซ่อนอยู่เบื้องหลังความงดงามนั้นอีกแล้ว เธอรู้ว่าการเสียสละนั้นได้สร้างสมดุลใหม่ให้กับเกาะ เป็นสมดุลที่เปราะบาง เป็นสมดุลที่ต้องแลกมาด้วยการลดทอนความรื่นเริงของผู้คนลงไป เธอเปิดมะพร้าวอย่างช้าๆ มองดูผู้คนที่เดินผ่านไปมา นักท่องเที่ยวและคนท้องถิ่นยังคงใช้ชีวิตต่อไป แต่ในดวงตาของทุกคนมีความระมัดระวังแฝงอยู่ ราวกับพวกเขากำลังฟังเสียงกระซิบของคลื่นอย่างไม่รู้ตัว ฟังเพื่อดูว่าความสงบนี้จะคงอยู่ได้นานแค่ไหน ไม่มีใครอยากให้คาร์นิวัลปีหน้ามาถึงเร็วเกินไป เพราะทุกคนรู้ดีว่า เส้นแบ่งระหว่างโลกแห่งความสนุกสนานและโลกแห่งความลับโบราณ ได้ถูกทำลายไปแล้วครั้งหนึ่ง และพระผู้เสียสละก็ไม่อยู่ที่นั่นแล้ว ที่จะมาสวดมนต์เตือนในครั้งหน้า เรื่องราวของคาร์นิวัลภูเก็ตจึงจบลงด้วยความเงียบสงบที่ถูกควบคุม เป็นจุดจบที่ไม่ใช่การสิ้นสุด แต่เป็นการรอคอยอย่างมีสติ รอคอยให้คลื่นลูกต่อไปมาถึง